แต่ถ้ามันไม่ถอนกำลังกลับก็อย่างอื่นก็ไม่ควรจะมาพูดกันเปิดด่านปิดด่านอะไรไม่มีประโยชน์มันก็รู้ว่าเรายึดได้นะแต่มันก็โกหก อะไรนะทำ
ตอนนี้
โกหกประชาชนมันไปเรื่อยมันก็รู้
ประชุม JBC กำลังเป็นไปได้ดีเดี๋ยวบอกพี่เบิร์ตล้มประชุมเลยนะ ปั่นนิดนึง
เราหวังว่า JBC จริงๆนะเราหวังว่า JBC เขาจะปฏิบัติตามนั้นนะแล้วก็ ไม่อยากจะให้มันเป็นแค่
พิธีกรรมนะครับ
เอกสารแล้วก็เซ็นออกมาแล้วก็เป็นแค่ข้อความ
เราดูเงื่อนไขเพราะว่า
เสร็จแล้วไม่ได้ทำตามนั้นเลย
ถามว่าจะถอนกำลังถอนอาวุธยิงสลับแล้วใครจะดูใครจะรู้ว่าใครถอนใคร
นะครับ
ใครไม่ถอน
เขมรเป็นคนเคลื่อนย้ายอาวุธมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแสดงความจริงใจแล้วเราไม่เคยลุกลานนะ
ครับ ครับ
ถอนกลับก็แค่นั้นแหละก็คุยกันรู้เรื่องก็แสดงความจริงใจด้วยการถอนกำลังกลับเราให้คำมั่นว่าเราไม่ไป ไล่ติดตามมันหรอกเราไม่ได้ไปลุกไปอะไรหรอก นะแค่มันถอนกำลังกลับก็แค่นั้นก็ทุกอย่างก็จะอยู่ด้วยความสงบ ก็แค่นั้น แต่ถ้ามันไม่ถอนกำลังกลับก็อย่างอื่นก็ไม่ควรจะมาพูดกันเปิดด่านปิดด่านอะไรไม่มีประโยชน์ถ้ามันไม่แสดงความจริงใจต่อกัน มีอะไรไหมผบ.
เยี่ยมแล้วครับพี่
รองผบ.
เยี่ยมแล้วครับ
เดี๋ยว